สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรพร มีวุฒินะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาล Praram 9ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาบอกวิธีการดูแลในเด็กที่มีอาการชักจากไข้สูงนะคะ อาการชักจากไข้สูงนะคะ จะเกิดขึ้นในเด็กที่มีอาการสมองปกติมาก่อนนะคะ โดยที่ไม่ใช่อาการติดเชื้อในระบบประสาท หรือต้องไม่เกิดจากอาการที่มีสมองผิดปกตินะคะ ความผิดปกติของสมดุลน้ำและเกลือแร่นะคะ หรือความผิดปกติของระดับน้ำตาลในเลือด อาการชักนะคะ จะพบในเด็กชายมากกว่าเด็กผู้หญิงนะคะ พบมากในช่วงอายุ 3 เดือนถึง 5 ปีนะคะ และโดยเฉลี่ยเนี่ยในช่วงอายุ 1-2 ปีนะคะ สิ่งที่ต้องมีใกล้ตัวเมื่อลูกมีประวัติชักหรือมีอาการชักนะคะ 1 ก็คือยาลดไข้นะคะ หรือยาประจำตัวนะคะ 2 คือกระมังนะคะ พร้อมผ้าเช็ดตัวผืนเล็กค่ะ เอาไว้เช็ดตัวลดไข้ 3 นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำค่ะ น้ำเนี่ยเราสามารถใช้น้ำในอุณหภูมิที่ปกติหรือน้ำก๊อกที่บ้านได้เลยนะคะ น้ำเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำที่เย็นจัดร้อนจัดนะคะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อเด็กมีไข้นะคะ 1 นะคะ เราจะให้เด็กรับประทานยาลดไข้ตามแผนการรักษาของแพทย์เภสัชนะคะ 2 นะคะ เราจะเช็ดตัวลดไข้นะคะ ในขั้นตอนการเช็ดตัวลดไข้เนี่ยเราจะเช็ดจากที่หน้าผากไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเช็ดตามซอกข้อพับนะคะ ตรงข้อพับที่แขน ข้อพับที่ขา หรือว่าตรงรักแร้นะคะ แล้วก็ตรงซอกคอค่ะ ในขณะที่เช็ดตัวนะคะ เราควรปิดแอร์แล้วก็ปิดพัดลมนะคะ ในการเช็ดตัวเนี่ยไม่ควรใช้น้ำที่เย็นจัดเกินไปหรือว่าร้อนจัดเกินไป ควรใช้น้ำในอุณหภูมิที่ปกติ หรือว่าน้ำก๊อกของเราที่บ้านได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเด็กมีไข้เนี่ยเราควรกระตุ้นให้น้องดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพื่อระบายความร้อนในร่างกายนะคะ และควรห่มผ้าห่มบางๆนะคะ ไม่ควรห่มผ้าห่มที่ผืนหนาเกินไปนะคะเพราะจะทำให้ความร้อนระบายได้ยากนะคะ หลังจากเช็ดตัวลดไข้เสร็จเนี่ยเราไม่ควรจะทาแป้งนะคะ เพราะว่าแป้งจะทำให้ความร้อนระบายได้ยากเหมือนกันค่ะ ถ้าเด็กมีปลายมือปลายเท้าที่เย็นจัดนะคะ ประคบน้ำอุ่นนะคะ หรือว่าเอาผ้าที่ชุบน้ำอุ่นนะคะ มาประคบไว้ตามปลายมือปลายเท้านะคะค่ะและสุดท้ายนะคะ เราควรติดตามวัดไข้เด็กเป็นระยะระยะนะคะ เมื่อเราให้รับทานยาลดไข้ไปแล้ว หรือว่าเมื่อเราเช็ดตัวลดไข้ไปแล้วไข้ไม่ลงนะคะ ควรพาเด็กมาพบแพทย์ในทันทีนะคะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อเด็กมีไข้และกำลังชักอยู่นะคะ 1 นะคะ ผู้ปกครองควรตั้งสติให้ดีค่ะ 2 นะคะ ให้จับเด็กนอนราบไม่หนุนหมอนนะคะศีรษะตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ 3 นะคะ ให้คลายเสื้อผ้าเด็กให้หลวมค่ะ 4 นะคะ หากที่บ้านมีลูกสูบยางแดง ให้ผู้ปกครองใช้ลูกสูบยางแดงดูดเสมหะในปากและในจมูกเพื่อป้องกันการสำลักลงปอดนะคะ 5 นะคะ ควรเช็ดตัวด้วยน้ำในอุณหภูมิที่ปกตินะคะ ไม่ใช้น้ำเย็นจัดหรือร้อนจัดเกินไปนะคะ เช็ดตัวเด็กค่ะ 6 นะคะ ห้ามให้ผู้ปกครองใช้ช้อนหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ งัดปากเด็กนะคะ เพราะจะทำให้เป็นอันตรายต่อช่องปากได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ควรพาเด็กมาพบแพทย์โดยทันทีนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าอาการชักที่เกิดขึ้นเป็นอาการชักจากไข้ ไม่ได้เป็นอาการชักจากอาการทางสมองที่ผิดปกติที่ต้องหาสาเหตุอย่างอื่นอีกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ